คืออยู่ดีก็มีผื่นขึ้นนะคะ
ค่ะ
ตอนแรกคือจับๆมันก็แค่สักๆอะค่ะคุณหมอแล้วทีนี้พอรุ่งเช้าค่ะหนูก็ไปส่องกระจกดูปรากฏว่ามันก็เป็นสีแดงอะค่ะคือมันก็เป็นจุด
ค่ะ ค่ะ
อืม
เล็กๆอะค่ะ
เหมือนเป็นปื้นด้วยนะฮะ
ค่ะ
ใช่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
แต่หนูก็ไม่ได้สนใจก็ทิ้งไว้ค่ะทิ้งไว้แบบสองอาทิตย์เลยอะค่ะมันก็เริ่มลามมาที่ปากที่คางอะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ในครอบครัวหรือตัวคุณสุรีเองเนี่ยมี
อืม
ค่ะ
ใครที่ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ลักษณะที่อย่างเช่นเป็นหอบหืด เอ่อ ผิวหนังอักเสบ หรือแบบแพ้อากาศที่แบบจามบ่อยๆไหมคะ
มีค่ะมีพี่ชายกับพี่สาวค่ะคือทั้งพี่ชายพี่สาวเลยค่ะพี่ชายจะเป็นไซนัสค่ะ
ค่ะ อ่าค่ะ
ส่วนพี่สาวจะเป็นภูมิแพ้อากาศค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีหลายคน คืออย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ผื่นที่คุณสุรีเป็นเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นผิวอาการของผิวหนังอักเสบชนิดหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ เราชื่อภาษาไทยเราเรียกเหมือนกับเป็นคล้ายๆเขาเรียกเป็นรังแคที่หน้าแต่ว่าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า
ค่ะ
seborrheic dermatitis
ค่ะ
คือ คืออาการพวกนี้เนี่ยจะเป็นในตามตำแหน่งแบบที่คุณสุรีเป็นเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยจะเป็นตามบริเวณ
อืม
เอ่อ แก้ม ร่องแก้ม
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่บางทีจะมีอาการขุยขึ้นที่คิ้ว หรือบางทีมีรังแคที่หนังศีรษะเนี่ยเกิดร่วมด้วย
ค่ะ
คราวนี้พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นเป็นหายหายค่ะเพราะว่ามันเกิดจากการที่เหมือนกับร่างกายเรามีภูมิแพ้อยู่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
หรือบางทีเจอในคนที่มีประวัติครอบครัวคล้ายๆอย่างที่คุณสุรีมีเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีใครในครอบครัวบางทีเป็นหอบ
อืม
หรือว่าเป็นแพ้อากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดที่จะอธิบายให้คนไข้ที่เป็นภูมิแพ้และเป็นเป็นหายหายอย่างเงี้ย อย่างคุณสุรีเป็นเนี่ย ก็คือหนึ่งเข้าใจโรคที่ตัวเองเป็น
ค่ะ
อธิบายไปเลยว่าการใช้สเตียรอยด์เนี่ยในระยะสั้นเนี่ยใช้ได้ปลอดภัยไม่ต้องกลัวมากจนเกินไป
อืม
แต่ทันทีที่หน้าหายแดงหายมีผื่นแล้วต้องหยุด แต่เราอาจจะต้องบอกคนไข้ว่าเรามีครีมอย่างอื่นนะที่ช่วยลดการอักเสบของหน้าได้
ค่ะ
เพียงแต่ประสิทธิภาพอาจจะสู้สเตียรอยด์ไม่ได้
ไม่ดีเท่า
แต่มันไม่เกิดผลข้างเคียงในระยะยาวที่สามารถจะใช้ต่อเนื่องกันไปได้เป็นระยะเวลานานๆ
อืม
คนไข้ส่วนหนึ่งเราก็มักจะให้ยาคู่กันไปเพื่อลดการใช้สเตียรอยด์ลง
อืม ครับ
แล้วแบบมือมีส่วนให้เชื้อแพร่กระจายไหมคะ
พวกนี้ไม่ใช่เชื้อโรคนะคะคนไข้บางคนเข้าใจผิด
ค่ะ
คิดว่านี่คือเชื้อโรคแล้วเราจะไปติดต่อเกิดจากความสกปรกอะไรหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่เลย
อืม
ค่ะ
พวกนี้เป็นจากภายในของร่างกายที่ร่างกายเราเป็นภูมิแพ้อยู่
อ๋อ
แล้วทำให้มันเกิดเห่อเป็นครั้งๆจริงๆโรคแบบนี้เราเจอเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั่วไป
อ๋อเกี่ยวกับอากาศไหมฮะสภาพอากาศเดี๋ยวมันร้อน
อืม
อากาศที่แห้งอาจจะมีผลทำให้เกิดขึ้นมากได้
มากๆอะไรเงี้ย
แต่มันไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิด
อืม
ค่ะ
ค่ะ